ดีบานาธาปฏิทาจาตนาเลนะจะปานินังคดีพันธุมาสาสาสรณาจะหิเตสิโนสเดวกัสโลกัสสะสบิเอเตปรายนา เตสาหังศิลสาปาเดวันดามิปุริสุตเม วาจสามนัสสาเจวาวันดามิเตตถาคเตสยเนอาสเนธาเนคัมเนจาปิสัพทา สาสุเขนะลาคันตุบุดาสันติกลาตุวัง เตหิตวังลากิโตสันโตมุโตสัพพเยหิจา สัพพโลกาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชิโต สัพพเวลามติกันโตนิพุโตจะตุวังภวา เตสังสัจเจนะสีเลนะขันติเมตตาภเลนะจา เตปิอาเมนุลาคันตุอโลเคนะสุเขนะจา ปุราติมาสมิงทิสาบาเกสันติภูตามหิติกา เตปิอาเมนุลาคันตุอโลเคนะสุเขนะจา ทากินาสมิงทิสาบาเกสันติเดวามหิติกา เตปิอาเมนุลาคันตุอโลเคนะสุเขนะจา ปาจิมาสมิงทิสาบาเกสันตินาคามหิติกา เตปิอาเมนุลาคันตุอโลเคนะสุเขนะจา อุตราสมิงทิสาบาเกสันติยาคามหิติกา เตปิอาเมนุลาคันตุอโลเคนะสุเขนะจา ปุราติเมนะตตลาโตตากิเนนะวิลุลาโก ปาจิเมนะวิลูปะโกกุเวโลอุตลังทิสัง จตาโลเตมหาลาชาโลกปาลายสสิโน เตปิอาเมนุลาคันตุอโลเคนะสุเขนะจา อากาสถาจะภุมาตาเดวานาคามหิติกา เตปิอาเมนุลาคันตุอโลเคนะสุเขนะจา อิทิมันโตจะเยเดวาวสันตาอิทาสาสเน เตปิอาเมนุลาคันตุอโลเคนะสุเขนะจา สบินิโยวาชันตุโสโกโลโควินัสตุ มาเตภวันวันตลายาสุขีดีคายุโกภวา อภิวาทานาสีลิสานิจังบุดาปจายโน จตาโลดามาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง อาตานาติยสุตังนิธิตัง ปริตังยังปนันตัสสะนิสินทานาโดวนัง อุทกามปิวินา เสติสบะเมวะปริสยัง โสตินาคภูทานังยัญญาสาดีติตังคเน เทละสังกุลิมาลาสะโลกนาดีนบาสิตังกบาทายิงมหาเตชังปริตังตังพนามเห
เดี๋ยววันนี้มีอะไรจะให้ช่วยไหม เรื่องการปฏิบัติ
เรื่อง คือโยมจะบอกว่า เวลาที่ช่วงที่ สามสี่วันที่ผ่านมาที่โยมไม่ได้ ไม่ได้ฟัง เหมือนกับไม่ได้ฟังโอวาทอะไรทำนองนั้นนะคะ
เลย
ไม่ได้ฟังแบบยาวๆอ่ะ
โอ้
โยมก็ใจมันก็เตลิดไปแบบมันมัน
โอ้
ไม่มา มันคือคือมันเคยฟังทุกวันไงคะแล้วพอมันไม่ได้ฟังนี่มันก็
ไม่ ก็เปิด YouTube ที่ทำแล้วนะ
ก็เนี่ยค่ะเมื่อวานโยมก็มาเปิดโยมก็เลยอ๋อมันค่อยกลับมาหน่อยนึง
ทบทวนของเก่า
ค่ะ แต่คือเอ้ยโยมสังเกตเออถ้าโยมไม่ได้ฟังปุ๊บ มันไปเลยเตลิดไปเลย
มัน ต้องฟังบ่อยๆไง
ฮะ
มันเป็นการ ทำความเข้าใจ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ จริงๆก็พูดซ้ำๆเนี่ยนะ
ฮะโยม
เช่นไปทางตาก็กลับมารู้สึกตัว ไปทางหูก็กลับมารู้สึกตัว ไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็กลับมารู้สึกตัวแค่นี้เองแหละ แต่ทีนี้มันยังไงอ่ะ มันไม่มามันไม่ไปได้ยังไง
มันไม่มาค่ะมันไปแต่มันไม่มา
มันไป <laughs> อ๋อมันก็คุ้นเคยกับอารมณ์ไง
ฮะ
เพลิน คิดเพลินฟุ้งเพลินไปกับอารมณ์ นี่นะไม่ยอมกลับมา
ค่ะโยมเห็นว่าโอ้กรรมฐานโยมอ่อนแอมากเลยอ่ะ
นะ อ่า
ถ้าว่า ไปกับอารมณ์ง่ายมากเลยแล้วก็เตลิดง่ายมาก
อ่า ก็ไม่เป็นไรหรอกให้มันเป็นอย่างนี้แหละ ดีฝ่าไปทำให้มัน อะไรเพ่งจ้องอะไรก็มันนะตอนนั้นมันจะมีผลข้างเคียง ตัวนี้มันพร้อมที่จะไป อารมณ์ไหนมามันก็ไป ออกไปเดี๋ยวแล้วมันก็กลับมา กลับมารู้สึกตัวแหละ นะ ทีนี้มันยังไม่คุ้นเคย นะความเพียรสติสัมปชัญญะมันไม่คุ้นเคย พอมันไม่คุ้นเคยมันก็เลยไปกับอารมณ์อย่างนี้นะเหมือนกับที่มันเคยไปเที่ยวอ่ะ
ฮะ
อืมมันเที่ยวเพลิน
เตลิดเลย
อืม ก็
นะแต่
แต่มันก็กลับมารู้บ้างนะ
รู้บ้างแต่น้อยค่ะบอกโอ้โหแบบโยมก็เอ๊ะ
เออ เออ
แต่ความรู้สึกก็คืออ้อยถอยหลังอีกแล้วอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรหรอก พูดถึงเรื่องถอยหลังแต่ถ้ารู้ มันเป็นสัมปชัญญะอย่างหนึ่ง เห็นไหมเดินไปข้างหน้าถอยมาข้างหลัง เนี่ยก็เรียกก้าวกลับอ่ะ
ค่ะ
นี่ เมื่อเช้าอาตมาก็เห็นตอนปิดประตูเอาปิดเป็นอย่างนี้เอาถอยกลับมาแล้วถึงมาปิดประตู เนี่ยเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยถอยกลับมา เห็นไหมฮะ ก็อารมณ์มันแหละมันเสนอเนี่ยอารมณ์ไหนมาล่ะอ่า มันก็เสนอก็ไปอย่างนี้แหละอารมณ์ ไปกับอารมณ์ แล้วเดี๋ยวก็กลับมา
ค่ะ
กลับมารู้เนื้อรู้ตัว ก็ไปอย่างนี้แหละ
เราต้องคอยบอกมันกลับบ้านกลับบ้าน
เออ
<laughs> มันถึงจะ มันถึงจะยอมมา
เออ บอกแล้ว บอกแล้วมันกลับไหม
กลับค่ะ
อ๋อ ถ้าไม่บอกกลับไหม
ไม่กลับแล้วค่ะโอ้ยไปอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วเออ มาเที่ยวเพลินนะ อย่างนี้ก็ต้องทำความคุ้นเคยกับเขาเวลาที่เขาไปเวลาเขากลับมา จริงๆพอรู้ว่าเขาไปอ่ะ แล้วเขาก็กลับมาแล้วล่ะไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกว่าให้เขากลับมา เพราะเขาคุ้นเคยกับ อารมณ์ปัจจุบันน่ะเขาไปเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจเรื่องอดีตเรื่องอนาคต แล้วก็กลับมารู้ตัวปัจจุบัน นะ
ไปหน่อยเพราะว่าเด็กมันดื้อ
อ๋อจริงๆแล้วเขายังไม่คุ้นเคยก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ เดี๋ยวเมื่อกี้พอไปปั๊บทางตาทางหูเขาก็กลับมารู้ได้เลย นี่ครับเขาทำความคุ้นเคยกับเขา เพราะว่า ถ้าเราคอยบอกเขามันจะบอกอยู่เรื่อยๆถ้าไม่บอกเขาไม่มา แต่ทีนี้เราไม่ต้องบอกเขาหรอกเขาพอเขารู้ปั๊บเขาก็กลับมา กลับมารู้ตัวปัจจุบันเนี่ยฝึกเขาไปฝึกเขามา เนี่ยฝึกฝนอบรมอะไรเงี้ยไปแล้วก็มาไปแล้วก็มา อย่างเงี้ย แม้แต่ทางใจอ่ะ ที่มันคิดนึกปรุงแต่งปรุงต้านอ่ะ เขาก็ไปแล้วก็รู้พอรู้ว่าเขากลับมาแล้ว
ค่ะ
ที่เวลาเผลอเขาก็ไม่รู้ไงแต่ตอนที่ไม่รู้อ่ะ พอรู้ว่าเขาเผลอเขากลับมาแล้วอย่างนั้นนะลักษณะอย่างนั้นนะ
ค่ะถ้าเวลารู้นี่มันก็ คือ เอ่อคิดไปครึ่งเรื่องยังไม่จบเลยนะคะ
อ่า
มันก็มันก็กลับมาแต่ว่าถ้าตอนที่มันไม่รู้มันอะไรมันเตลิดเนี่ยโอ้โหมันไปหลายเรื่องเลย
อ่า เออก็อย่างนั้นแหละแต่พอเวลารู้เขากลับมาแล้วนะตอนเผลอก็ไม่รู้ตอนรู้ก็กลับมาแล้วนะ แล้วแต่เขาจะไปไหนก็แล้วแต่เขา แต่มันจะต่างกับเมื่อก่อนเมื่อก่อนไปแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปต่อนะแต่ตอนนี้ปะพอกลับมาแล้วก็เขากลับมารู้ตัวปัจจุบัน
ค่ะใช่
อย่างนี้ก็ฝึกอย่างเงี้ยบ่อยๆแล้วเดี๋ยวก็ไปอีกเขาก็มาอีก นะอย่าไปรังเกียจฟุ้งอย่าไปทำอะไรกับเขาพอรู้ว่าเขาไปปั๊บก็กลับมา เขาจะกลับมาเองแบบอัตโนมัติ ไปไปมามาอย่างนี้
ของโยมยังไม่อัตโนมัตินี่ค่ะโยมก็เริ่ม
นั่นก็ต้องฝึกเอาไว้ไง ฝึกเอาไว้บ่อยๆแล้วเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็กลับมา เนี่ย เนี่ยเวลาฟังอยู่เนี่ย เขาฟังอยู่ตลอดทุกคำไหม
ไม่ค่ะ
เออทำไมถึงรู้ว่าเขาไปอื่นน่ะนั่นแหละแล้วเขาก็กลับมาใหม่ อย่างนี้แล้วอย่างนี้เขาก็ฝึกเอาไว้ เนี่ยพอรู้เขาไปครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ กลับมาอย่างเงี้ยบ่อยๆแล้วต่อไปเขาคุ้นเคยชำนาญเขาก็เป็นอัตโนมัติก็เอารู้ว่าไปแล้วกลับมา รู้ว่าฟุ้งไปแล้วเขากลับมาแล้ว เนี่ยรู้ว่าคิดนึกปรุงแต่งอะไรเขาไปก็กลับมาแล้ว เนี่ย แค่นี้แหละไม่ยาก ไม่ยากหรอก
ตอนมันเตลิดมันยาก
อ่าก็ปล่อยเขาไปบ้างเพราะว่าเขาชอบเที่ยวไง นั่นนะ อะไรอะผันทนังจะปลังจิตตัง ทุลักขังทุนิวารยังอุชุงกโรติเมธาวีอุสุกาโลวะเตชนัง จิตนี้ดิ้นรนฝัดแฝงห้ามยาก รักษายาก จะทำจิตให้ตรงเหมือนกับช่างศรดัดลูกศรให้ตรงก็ยากแต่ว่าฝึกได้ ผู้ที่มีปัญญาสามารถฝึกได้ ฝึกให้กลับมารู้เนื้อรู้ตัวตรงนี้ได้
ที่มีปัญญานะคะ
ใช่ก็เนี่ยความเพียรสติสัมปชัญญะนี่แหละเออตรงนี้แหละ ฝึกได้นะ แม้แต่ลิงแต่ช้างอยู่ในป่าเขายังเอามาฝึกได้เลย แล้วทำไมเราจะฝึกไม่ได้ ฝึกไม่ได้ก็อายลิงกันดิอายช้าง ฝึกฝนอบรมเจริญภาวิตาภาวุลีกตาตอนนี้ฝึกได้
ค่ะ
นะ เอาฝึกฝนต่อไปอนุโมทนาสาธุ